สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับผม ประมาณช่วงบ่ายโมงพี่น้องนะครับ เดินทางมาหาปู่ 40 นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้นำน้ำนะครับผม มาถวายปู่นำ สาธุบุญกับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ แม่หมูบ่าวเฒ่านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 28 นะครับ 28 ตรงๆ พี่น้องนะครับ ปู่ให้บนมาล่าง <laughs> เอามื้อนี้ครับ มี FC ฝากรายชื่อมาเปิดดวงนำปู่นะครับ บ่าวเฒ่าก็จะทำบุญนำปู่นำนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับ สัญจรพี่น้องนะครับ มาโค้งสุดท้ายนี้แหละครับผม มาหาปู่นะครับ ให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้นะครับผม
เอาน้ำใส่ซาเล้ง
เอาน้ำใส่ซาเล้งพ่อพุ้นละ เข้าไปปู่นำ เอาเข้าบ่ได้คือเก่า ติดนี่คือเก่า
ได้ครับ ได้
ได้อยู่บ่พ่อ เอาพ่อ เดี๋ยวผมขอยกน้ำใส่รถพ่อไปนำพี่น้อง <laughs> เอาท่านผู้ชม ที่จริงว่าจะถอยเข้าไปพุ้น มันติดรถ เอาพ่อ เดี๋ยวยกพ่อไปถวายปู่ ท่านผู้ชม พอดีพ่อคุณขี้ว่าจะถอยหลังเข้าไปติดรถท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำก่อนครับ ให้พ่อเพิ่นเข้าไปเนี่ย พ่อเพิ่นจะแทรกเข้าไปพุ้นพี่น้อง พอดีพ่อเพิ่นมา บ่าวเฒ่าว่าจะถอยก็ติดรถคันนั้นพี่น้องนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมถวายน้ำปู่กันพี่น้อง เอาสาธุนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าขอยกน้ำให้ปู่ก่อนครับ ท่านผู้ชมนะครับ นำรายชื่อ FC ที่ฝากมาเปิดดวงนำปู่นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ากะทำบุญนำปู่นำนะครับ ขออนุญาตปู่ เอาสาธุครับผม ครับ ใกล้มื้อมาแล้วครับปู่ ครับผม งวดที่แล้ว 28 ตรงๆ เลยนะปู่เนาะ
นี่ 28
<laughs> บ่าวเฒ่าก็ได้มาลอตเตอรี่นี่หลายใบอยู่พี่น้องนะครับ ตรงกับเลขมักจังมาคุยกับปู่อยู่ ของงวดเก่าอยู่บ่ มีบ่ปู่ เอาโซ่เพิ่นเนี่ยนะครับ
อันนี้ของงวดเก่า
อันนี้ของงวดที่ผ่านมาพี่น้อง 28 ตรงๆ นะครับท่านผู้ชม 28 ตรงๆ นี่ครับผม โอ้
เอาหนึ่งชุด 28
แต่ว่าให้บนเนาะปู่เนาะ
แม่น
ให้บนไปล่างพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเน้นคักคือ 28
แม่น
ครับปู่
28
มื้อนี้มาก็ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยที่พี่น้อง วันที่ 30 สิงหาคม 2567 นะครับ FC ก็รอกระถามเขามาหลายนะครับ บอกเขามาหาปู่บอกหรือจังใดมาพี่น้อง มาโค้งสุดท้ายมาขอนๆมาแขนๆนี่แหละ
ฝันดีบ่จ้ะค่ะปู่
ฝันดี ฝันดี
ฝันดี
ฝันว่าจังใดค่ะปู่
นี่ซุ่มมุนบัวยั่วนี่ล่ะ
อันไหนปู่
จังใดค่ะปู่
อันนี้บน มุนๆ น้อยๆ
เออ
จังเขียนเอา
จังเขียนเอานะพี่น้องเนาะ เออ
จังเขียนเอา
อันนี้ชุดบน
แม่น ชุดบน
FC จะเห็นบ่นะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้
จังเขียนเอา
ครับผม
อันนี้คือหลัก 10
ครับ
อันนี้คือหลักหน่วย
หลัก 10 359
แม่น
หลักหน่วย 023
เอาเน้น เน้นตัวเดียวคือ 9
ครับ
นี่คือชุดเต็ม
ครับ
เก้าชุด
เก้าชุด
แม่น
30 32 33 50 52 53 90 92 93 นี่ชุดเต็มบน
แม่น คัน นะครับ เฮาเน้นก็จะเน้นห้าคู่
ครับ
มันจะมี 30 32 มันมา
ครับ
50 52
ครับ
93
ครับผม
มันหันกันเฮาเอาเก้าหลัก 10 ตัวเดียวก็คือ เน้นสุดๆ คือ 93
93 โอ้ นะครับ
มันเป็นตัวรองมันครับ
ครับผม
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มนี่พี่น้อง เก้าคู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ นี่หลัก 10 359 นับชุดบนหลักหน่วย 023
มันมีส่วนหลักร้อยก็ 3 กับ 4
ครับ หลักร้อย 3 กับ 4 จับใส่
แม่น เฮาสองสูตรส่วนกัน
ครับผม
ส่วนกันที่ 3 กับ 4 อันนี้เน้น 3 จังซี่ล่ะ
เอาถอดมาเสียบนี่ก็ได้พัดลม
เออ หันมา
เอา พี่น้อง
เพราะกล้วยแดงเพิ่นบ่
ครับปู่
ที่ให้เขาเจ้าไปที่แรก
ครับ
ฝันดีดี
ฝันดีบ่ปู่
แม่น
ฝันมาจังไหนครับ
วันนี้ฝันจังซี่ไหม
ครับ
ฝนตกน้ำหลาก น้ำหลากมามันท่วมห้องท่วมหยัง มันออกอันน้ำแก่งน้ำหยังนะ
ครับ
ก็จะละขายของ
ครับ
ขายของอยู่อันหิมคลองหิมหยังสิไหม
ครับปู่
หิมห้วยสิไหม มันเป็นตลาดนัด บัดนี้น้ำพัดหลากมา บัดก็เจ้าก็หนีน้ำ หนีตายออกไป มันปิ้งไก่ ไก่ย่างห้าดาวเขาเจ้าไหม
ครับ
เขาเจ้าเราบ่ได้เก็บ เขาเจ้าเอาชีวิตไปก่อน มันก็เลยพัดมา พัดมาบัดนี้ ไก่เพิ่น ไก่ก็ใหม่ๆ
ครับ
แต่ว่าสุกแน่บ่สุกแน่จังซี่แหมไก่ย่างห้าดาวเป็นโตแหม
ครับ ครับปู่
หม่องเลี้ยงก็เลี้ยงงามๆ มันก็เลย เอ้า น้ำมันก็ใสแล้ว มันฝนเซาตกเนาะ ก็เลย
ครับ
ลงไปเคลียร์อันนั้นอันนี้ มันก็ไปได้ไก่สองตัว
ฝันว่าได้ไก่สองตัว เป็นไก่ย่างมันบ่ปู่
ไก่ย่างห้าดาว
ฝันว่าปู่ โอ้ น้ำหลากพัดไก่ย่างห้าดาว
ออกกัน
ครับ
ออกก็จะเอาไปล้างย่างใหม่ก็น่าว่าซั่น มันใหม่ๆ อยู่ซั่นดอก ยังอุ่นๆ อยู่นี่
ครับปู่
มันถืกน้ำพัดมานี่ ครับ ขี้ลือขี้ลืออยู่ มันก็เลยเอาใส่กระถังสังฆทานไว้
ครับปู่
อยู่เทิงกุฏิฮ้างนะ
ครับ
มันก็เลยลงไปเบิ่งว่าของผู้ใดเนี่ยมันปลิวมานำหนองน้ำจังซี้นะ สิเก็บไว้นะ
ครับ
นั่นล่ะ อ้าว คือฝันจังซี้ บ่แม่นมันเลขมีเก้ามีหยังดอก บ่ซั่นดอก
จะบ่มีเก้าบ่ปู่
ก็ได้ไก่จังซี้
ไก่สองตัว
แม่น
92 เลยปู่ แต่ของปู่เน้นนี่คือ 93 ท่านผู้ชมนี่
แม่น เน้น 93 ก็ได้ไก่สองตัว
ชุด
ไก่ย่าง
เก้าคู่นะครับผม เอานะครับ คุณพ่อเพิ่นกำลังจะสร้างจะกินข้าวพี่น้อง เอาชุดล่างเลยปู่
ชุดล่างก็คือ
โอ้ พี่น้อง ชุดล่างนะครับ
ชุดล่างมันก็มีเก้าชุดคือกัน
ครับ หลัก 10 016
แม่น
หลักหน่วย 389 นะครับท่านผู้ชม
แบบเดินยาวๆ เลย 140 งวด
ครับ
140 งวดยังบ่ทันได้
ค่ะ
ครับปู่
ล่างงวดก่อนมันได้ 128
งวดที่แล้วนี่หลัก 10 ล่างปู่ เห็นบ่พี่น้อง
มัน
หลัก 10 ล่างสองมาดิปู่
แม่น หลัก 10 นี่แม่นอยู่
ครับ
แต่ว่าหลักหน่วยนี่เฮามาเน้นแต่ห้า
ครับ
เฮาเน้นห้าตัวเดียว แต่ว่ามันออกตัวรองนะ
ครับผม
วันนี้เฮาได้เปลี่ยนสูตรจากหลักหน่วยนี่เฮาบ่เอา
ครับ
นะ เฮาได้เอาตัวนี้มาเป็นหลักหน่วย งวดก่อนนี่ งวดก่อนมันได้ 128 นะ
หลัก 10 สองพี่น้อง แต่ว่า 28 ปู่ไปเน้นบน
แม่น มัน
ครับ
มันก็มี มันก็ส่วนกันที่แปดทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเฮามักหา
ครับ
มักหา
บ่นั่งลงแม่เจ้าสินั่งใส่
เน้นสองคู่นี่บ่ปู่
แม่น ก็เลย ส่วนหลัก 10 บนเฮาเน้นที่ 9
หลัก 10 บนเด่นที่ 9
แม่น
เอาแบบหลักออกหน้าต่างโลด
เลขล่างนี่หลัก 10 เฮาเน้นที่ 0
ครับ หลัก 10 มี 016 หลักหน่วย 389 ปู่เน้นหลัก 10 ที่ 0
แม่น
ห้าจะบ่มางวดนี้บ่ปู่ หลักหน่วย 05 เนี่ย
<laughs> ว่าบ่ได้แล้ว <laughs> วันนั้นเรามาเอาหลัก 10 มาจับกับเลขเด่น
เปิดสิ่งที่ในมุมไว้ก็ในโทรทัศน์นี่
อันใดก็ปู่
เฮามาจับกับเลขเด่น
ครับ
จับเต็มๆ มันก็จะเป็นเก้าชุดตรงเนาะ
ครับ 03 08 09 13 18 19 63 68 69 ถ้าเต็มชุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าปู่เน้นให้มาสองคู่ 03 กับ 08 เน้น
คือ
08 เลยบ่ปู่ เอาเลยเลขความฝันตีเป็นตัวใดล่ะปู่
เลขความฝันนี่ให้เขาเจ้าไปตัวนี้
ตัวใดปู่
ซุ่มชุด
ชุดนี่
ชุดนี่แม่นกับตัวเน้นมัน
โอ้ มันจะบ่มา 92 บ่ล่ะปู่
มี 90 92 ของนี่
ครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น เอาบ่ได้ครับ
ครับ เสียงคุณพ่อเพิ่นกำลังสร้างกำลังกินข้าว พี่น้องอาจจะเสียงดังแน่นะครับท่านผู้ชม
ปู่บ่มัก 18 19 บ่ค่ะปู่
ก็แล้วแต่ อันนี้เขาก็เอาแต่ตัวนี้มาเลยนะ
โอ้ เอาแต่ตัวนี้นะคะ
ผมมักนี่แล้วปู่ 19 นี่แหละครับผม
เป็นไปได้
19 18 นี่แหละครับปู่
งวดที่แล้วก็มาได้ 28 อยู่นำนี่แหละครับผม เพิ่นมีมากก็เอา 28 นี่ ได้อยู่นี่ <laughs> ได้อยู่นี่หลายใบอยู่
ส่วนล่างเขาเพิ่นมัก 6 กับ 7 เนาะ
ครับ
6 กับ 7
เอาพี่น้อง
มันมาบน
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนชุดบนให้นะครับ เพราะว่าชุดบนของปู่นี่
บ่ทันได้ครับ คันเฮาคัดเน้นก็มีอยู่
ครับ
ห้าคู่
ครับผม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วชุดบนนะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ปู่เน้นที่หลัก 10 บน 9 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เน้นให้คักๆ วงกลมคักๆ คือ 93 เลขฝันนี่จะบ่แม่น 92 บ่ปู่
เป็นไปได้ ได้ไก่สองตัว
ปู่เด่นที่ 9 นี่พี่น้องนะครับ 90 หลัก 9 คือ 90 92 อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ให้ 93 นะครับ ปู่เน้นให้ห้าคู่ 30 50 32 52 ชุดล่างนะครับผม นะครับ จับเอาเด้อพี่น้องเด้อ จะได้เก้าคู่นะครับ หลัก 10 016 หลักหน่วย 389 เน้นที่หลัก 10 0 นะครับ ปู่จับให้สองคู่ 03 กับ 08 พี่น้อง ผู้ใดมัก 1 13 18 19 ตรงกับเลขมักบ่าวเฒ่า 19 ท่านผู้ชม เอาเลขฝันปู่ ปู่ว่านี่เด้อ มัก 92 ปู่ฝันว่าน้ำหลาก ไก่ย่างห้าดาวลอยมานำน้ำสองตัว <laughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ หาได้โชคนำปู่นะครับผม สาธุครับปู่ ครับ สาธุ เอาพี่น้อง คุณนะ มากินข้าวนำซ่างนำคุณพ่อท่านผู้ชมนะครับผม มา มาท่าน